แจกโค้ด Free Fire ฟรีๆไปดูเลยนะฮะและแจกเพชรฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรนี่นะครับเรียบร้อยไปดูเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมครับอย่างเช่นคาตานะเขียว ice wall เขียวเยอะมากๆนะครับแต่วันนี้พี่บอมก็มีไอเทมโค้ดฟรีๆจาก Free Fire มาแจกกันอีกแล้วนะครับก็เป็นไอเทมโค้ดอะไรไปไม่ได้ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดแจกเพชรนะครับก็กติกาเหมือนเดิมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Tbom CH แล้วก็คอมเมนต์พร้อมเหตุผลนะครับผมก็ง่ายๆตามนี้เลยหลายคนงงเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยมาคอมเมนต์ผมก็เฮ้ยผมอธิบายไม่ชัดเหรอครับบอกว่าเมน ยู ไอ ดี และ Facebook นะครับผมก็เอาง่ายๆคือเราเหตุผลนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่ได้อะผมยกตัวอย่างว่าเฮ้ยพี่บอมผมอยากได้เพชรเพราะว่าผมไม่มีตังค์เติมเลยช่วงนี้ช่วงโควิด เติมให้ผมหน่อยนะครับแบบเนี้ยก็ได้ละถ้าแบบว่าสุ่มโดนนะผมใช้โปรแกรมสุ่มจาก Google เลยนะครับผมใครจะแฮกจะไปอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ผมใช้โปรแกรมนั้นสุ่มนะครับสุ่มเสร็จปุ๊บผมก็เอา ยู ไอ ดี ที่ทุกคนเม้นไว้ใน YouTube นี่แหละแล้วก็ใน Facebook ก็คือเราแชร์ไปหน้าเฟซแล้วก็หนึ่งกลุ่มแค่นั้นเองนะครับผมก็ไปส่องในเฟซที่เราชื่อ Facebook ของเรานะครับผมก็ไปส่องปุ๊บอ๋อน้องคนนี้ทำจริงแชร์จริงผมก็ให้คนนั้นแหละครับผมนะฮะง่ายๆเลยแค่นี้เองนะครับก็ไปดูกันก่อนนะครับที่แจกเพชรนะครับ โอเคครับคนที่ได้เพชรวันนี้นะครับก็คนนี้ครับผมทำถูกกติกาแบบดีมากๆครับแชร์ครับติดตามครับถึงนะด้วยอยากได้ก็เลือกเหตุผลเฟซบุ๊กนะครับตามที่ฟอลกดใจให้อีกคลิปรับไปเลยครับยินดีด้วยนะครับก็ยินดีตามนี้ครับก็เอาไปแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับชื่อตามนี้ชื่อบอมนะคนนี้ไม่เจอเองครับผมก็ตามนี้ครับช่วงนี้อยากกินให้จริงครับอย่าลืมรับการเช็คที่ฝ่ายนะครับก็ลองดูต้นคลิปได้ครับว่าเฮ้ยทำยังไงประมาณนั้นนะครับก็ยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้ บ๊ายบาย
โอเคผมก็ใครได้ไปก็ยินดีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็วันนี้กิจกรรมนะครับมี Lucky Royale นะครับซึ่งเข้ามาใหม่เนาะเออนะครับ Lucky Royale นะครับ Diamond Royale ใหม่ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับผมชุดนี้นะครับผมมีเจ็ดสิบสามแล้วก็ ใบเก่าหกสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะสำหรับไอเทมโค้ดนะครับก็เข้ามาเลยนะครับใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับย้ำว่าใส่ได้คนเดียวเท่านั้นสำหรับโค้ดยกเซิร์ฟอ่ะก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับยังใส่ได้อยู่นะใครยังไม่ได้ใส่ก็สามารถใส่ได้อยู่นะครับมีบัตร diamond เก้าใบนะแล้วก็ อีกใบหนึ่งนี่จะเป็น skin ปืนนะครับก็ตามนั้นเลยเนาะอันนี้โค้ดใส่ได้คนเดียวนะครับผมรับไปเนาะง่ายๆฟรีๆเลยนะครับผมแบบนี้เนาะใครยังไม่ได้คอมเมนต์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลงคลิปช้าหน่อยขออภัยด้วยนะครับติดปัญหาอะไรเล็กน้อยขออภัยจริงๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่ม Lucky Royale กันดีกว่านะครับ ผมท่ามันโคตรเท่เลยทุกคน ปึ้ง ปึ้ง ไปสิบใบ มาหน่อย ทอง อุ้ยไม่ทองเลยทุกคนเอ้ย ไปครับ ข้ามเลย <laughs> ไม่ทองเลยครับแปดสิบ lucky ไปครับ มาหน่อยครับสิบใบ ทองหน่อย มาหน่อย โอ้โหไม่ทองเลยทุกคน ม่วงมด ม่วงมดม่วงมดนะครับผม เก้าสิบเอ็ด lucky เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะจบที่ lucky เท่าไหร่นะครับ ไปครับ โอ้โหไม่มาเกิดข้ามเลยครับ เกินไปเฮ้ยได้บอร์ดด้วย ได้ล่มด้วยทุกคนโอ้โหแล้วข้างในมีอะไรบ้างครับ มีชุดมีบอร์ดนะครับแล้วก็มีล่มนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมาอีกสักสิบใบ มาหน่อยโอ้โห ยังไม่มานะครับคิดตั้นมาแทนนะครับ โอ้โหร้อยสิบสาม lucky นะครับทุกคนนะครับไปครับ สักใบเถอะ โอ้โห เกินไป อย่างเกลือเลยทุกคนนะครับ ห้าสิบครั้งไปแล้วนะครับ อีก เจ็ดครั้งจะร้อยสามสิบผมต้องเหมาหมดเลยเหรอครับทุกคนร้อยห้าสิบเป๊ะๆเลยใช่ไหม มันจะเกินไปนะครับผมทุกคนอ่ะรัวๆไปเลยครับ โอ้โหแล้วก็อีกเจ็ดใบ ก็คือยังไงก็ได้ครับทุกคนอ่ะ ร้อยห้าสิบ lucky โอเค เรียบร้อยได้ละ ร้อยห้าสิบ lucky โอ้โห ว่าจะก็สุดยอดจริงๆนะครับเปิดเลยแล้วก็ใช้เลยแล้วกันนะครับอ่ะ โอ้โหทุกคน เฮ้ยอลังการเกินนะครับใส่กับคาตาน่าไฟนี่เท่เลยใช่ไหมครับ โอ้โห เท่จัดทุกคน มันยุคแข่งคาร์บอยนะครับผมทุกคนนะยุคนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเราสุ่มกันโอ้โห หมดตัวกันเลยทีเดียว <laughs> หมดจริงๆแล้วทุกคน โอ้โหใครเกลือกับผมไหมมีผมเกลือสุดแล้วทุกคนนะครับ โอ้โห เกินไปนะครับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาใหม่นะครับก็รอลุ้นกันนะครับเป็นวันศุกร์เนาะอาจจะเป็นลูกซองก็ได้นะผมขอให้เป็นลูกซองเถอะ <laughs> ผมรอนานมากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับรักทุกคนนะครับฝันดีครับ เอาครับผมก็ใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่มของและรางวัลต่างๆนะครับจากเว็บ เบสโซน ดอท เน็ต นะครับก็ไปดูเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสมัครกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราสมัครยังไงนะครับก็สมัครผ่าน เว็บเลยก็ได้นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้แล้วแต่เราเนาะสมัครง่ายๆนะครับ แล้วก็สมัครผ่านเว็บไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมเงินกันก่อนนะครับเนาะไปที่เติมเงินนะครับ ก็จะเติมเงินผ่าน wallet ธรรมดาก็ได้หรือจะเติมเงินผ่าน wallet ของขวัญก็ได้ ผมจะเติมเงินผ่าน wallet ของขวัญเนาะนะครับ ก็ตามนี้มีวิธีตามนี้นะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดตามนี้ได้นะครับ ด้านข้างล่างเลยนะครับ ผมง่ายๆนะครับเนาะก็ตามรูปภาพเลยนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับเขาก็มีอธิบายให้ดูนะครับในเว็บเนาะก็คลิกดูได้นะครับ ผมก็ตามนั้นเลยนะครับ ค่อยๆดูกันเป็นทีละ step step นะครับ ผมค่อยๆดูนะครับ มาเดี๋ยวก็เติมให้ดูกันก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเติมแล้วก็มาสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับ มาก็จะคลิกไปหน้าแรกนะครับ แล้วก็สุ่มของรางวัลนะครับ จะมีสุ่มของรางวัลเติมเงิน item code ก็ว่าไปเยอะมากๆนะครับไปเราไปสุ่มไอของรางวัลนะครับ สุ่มเป็น wallet นะครับ มาอันแรกเลย คลิกเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีรางวัลใหญ่สุดก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลยนะ โอ้โห คือได้จริงแน่นอนไปครับ โอเคครับ fail ไปก่อนนะครับ ได้เครดิตมาก่อนนะครับ ไปต่อครับ ซื้อหนึ่งร้อย คุ้มจริงครับสิบบาทได้หนึ่งร้อยนี่คือคุ้มมากนะครับ ก็ได้มานะครับไปที่เรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ไปต่อครับ มาเปล่า มาเปล่าโอ้โห ไม่ได้ครับ มันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะได้ได้เท่าทุนได้เท่าทุนนะครับ ไปต่ออีกครับ มีหรือเปล่า สามร้อยหรือเปล่ารอบนี้ อืมมาแล้วครับผมสามร้อยบาทสิบบาทได้สามร้อยบาทนี่คุ้มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองแลกดูนะครับ ว่าเฮ้ยมันได้จริงหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องไปแลกนะครับ ติดต่อแอดมินอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เราขอสุ่มต่อก่อนแล้วกันนะครับ ไปอีกร้อยบาท โอ้โห มันจะคุ้มอะไรปานนั้นนะครับผมนะ เราก็ติดต่อแอดมินนะครับ เห็นไหมเออติดต่อแอดมินตรงขวาล่างนะครับ ก็จะมีปุ่มแชทขึ้นมาเนาะแล้วก็ถามไปว่าเฮ้ยอะไรสวัสดีครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ อืมเขาก็จะรอตอบเรานะครับ แล้วก็เราบอกว่าเราได้รางวัลนะครับ เราก็จะโอน wallet ให้เรานะครับ ประมาณนั้นเราก็เบอร์ให้เขานะครับ ผมเขาก็จะโอน wallet ให้เรานะครับ ว่าเราได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ได้รับมา หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ครับ เห็นไหม เออนะครับ ง่ายๆครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย